นั่งสมาธิสังเกตแค่ลมหายใจเพื่อความสงบกับสลับมาพิจารณากายและจิตใช่ไหมครับใช่ถูกต้องเลยแม่สามีหาว่าเราทำของใส่เขาลูกเขาเราจะทำยังไงดีคะแล้วมึงทำไหมล่ะไม่ได้ทำไม่ได้ทำแล้วมึงจะไปสนใจคำพูดเขาทำไมล่ะในเมื่อมึงไม่ได้ทำถ้ามึงทำมึงค่อยสนใจร้อนลนร้อนลนร้อนลนโอ้ยเขาจับได้แล้วว่าเราทำของใส่ผัวตัวเองเราทำของใส่ลูกเขาไม่ได้แล้วร้อนลนร้อนลน แต่นี่มึงทำไหมไม่ได้ทำไม่ได้ทำมึงจะร้อนลนทำไม เลิกลากเลิกลาก เลิกลากเฮ้ยเขาจับได้เลิกลากมึงจะเลิกลากทำไมมึงไม่ได้ทำ ในเมื่อมึงไม่ได้ทำมึงก็เฉยไปสิมึงจะไปยินดียินร้ายคำใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงทำไม ก็ในเมื่อมึงไม่ได้ทำ ใช่หรือเปล่าเขามาใส่ร้ายป้ายสีมึงว่ามึงไปใส่ทำของใส่ลูกเขาก็ในเมื่อกูไม่ได้ทำมึงจะมาใส่อะไรอ่ะ มึงไปยืนค่อมมาข้าวบ้านเขาให้เขาเห็นเหรอก็เปล่าอ้าวแล้วมึงจะไปบอกได้ไงว่ามึงไม่ได้ใส่ว่ามึงทำของใส่เขามึงก็ไม่ต้องไปสนใจมีสติอยู่กับปัจจุบัน แค่นั้นเลยมึงจะไปยินดียินร้ายคนอื่นทำไมกูไม่เข้าใจ เขาจะหาว่ามึงก็อธิบายไปตามเหตุตามปัจจัยถ้าเขาไม่ฟังมึงเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับมึงปล่อยวางมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่ต้องไปสนใจคนอื่น